รอดูสิเมียน้อยสาวสวยคิดว่าตัวเองเจ๋งฟาดเค้กใส่หน้าเมียหลวงท้องแก่กลางงานเลี้ยงแต่พอรู้ความจริงว่าเมียหลวงคือใครหน้าเธอซีดจนแทบหมดสีเธอไม่รู้เลยว่ากำลังเล่นกับใครและที่สุดแล้วใครจะเป็นฝ่ายแพ้กันแน่ติดตามเลยจะได้รู้แสงไฟระย้าคริสตัลส่องประกายวิบวับทั่วห้องจัดเลี้ยง บรรยากาศหรูหราในโรงแรมห้าดาวกลางกรุงเทพ เสียงดนตรีคลาสสิกบรรเลงไพเราะเบาๆแขกเรือทั้งหลายแต่งตัวสวยงามด้วยชุดราตรี ทุกคนต่างพูดคุยหัวเราะอย่างมีความสุข วันนี้เป็นงานฉลองวันเกิดครบรอบห้าสิบปีของคุณหญิงสุธาสินี ภริยาคนแรกของเศรษฐีมหาเศรษฐีชื่อดังแห่งเมืองกรุง คุณหญิงสุธาสินียืนอยู่กลางห้อง ท้องของเธอโตเป็นพิเศษ เธอกำลังตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนแล้ว ใบหน้าของเธอยังคงสวยงามแม้อายุจะมากแล้ว ผิวขาวเนียนเหมือนไข่มุก ผมยาวสีดำสนิทผูกมวยสูงอย่างเรียบร้อย เธอสวมชุดราตรีสีฟ้าอ่อนที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับคนท้อง ผ้าไหมนิ่มพริ้วไหวทุกครั้งที่เธอเคลื่อนไหว แขกรับเชิญต่างยกแก้วแชมเปญแสดงความยินดี พวกเขาชื่นชมความงามและความสง่างามของคุณหญิง ทุกคนต่างพูดถึงความกล้าหาญที่ท้องลูกในวัยนี้ เสียงชื่นชมและคำอวยพรดังกึกก้องไปทั่วห้อง แต่แล้วบรรยากาศก็เปลี่ยนไป ประตูห้องจัดเลี้ยงเปิดออกอย่างแรง เสียงกระแทกของประตูดังสนั่น ทุกคนหันไปมองพร้อมกัน เสียงพูดคุยเริ่มเงียบลง ดนตรียังคงบรรเลงต่อไป แต่บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผู้หญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาอย่างมั่นใจ เธอสวมชุดราตรีสีน้ำเงินเข้มรัดรูป ผมยาวดำสลวยเรียบตรงเป็นเงางาม รูปร่างเพรียวสวย ผิวขาวใส ใบหน้าสวยคมคาย ดวงตาคมกริบมีแววดุดัน นี่คือภัสสร เมียน้อยคนใหม่ของสามีคุณหญิง อายุเพียง ยี่สิบห้า ปี สาวสวยที่ได้เข้ามาในชีวิตของเศรษฐีเมื่อหกเดือนที่แล้ว ณภัสสรเดินตรงมายังโต๊ะเค้กวันเกิด ส้นรองเท้าสูงเคาะพื้นดังคลอกคลอก ทุกคนจับตามองด้วยความตกใจ บรรยากาศในห้องตึงเครียดจนแทบจับต้องได้ คุณหญิงสุธาสินียืนนิ่ง มือของเธอประสานกันวางบนท้อง ใบหน้าแสดงความสงบ แต่ดวงตากลับมีประกายแวววาว เธอจ้องมองณภัสสรอย่างตั้งใจ ไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย ณภัสสรหยิบมีดตัดเค้กขึ้นมา มือของเธอสั่นเล็กน้อยด้วยความโกรธ เธอตัดเค้กชิ้นใหญ่ออกมา ครีมขาวนุ่มเกาะอยู่บนมีด กลิ่นหอมหวานของเค้กวานิลลาลอยมาในอากาศ แต่ความหวานนั้นตรงข้ามกับบรรยากาศที่กำลังจะเกิดขึ้น ณภัสสรเดินตรงไปหาคุณหญิง ระยะห่างระหว่างพวกเธอลดน้อยลง สามเมตร สองเมตร หนึ่งเมตร จนกระทั่งหยุดอยู่ตรงหน้าคุณหญิง ดวงตาของนภัสสรเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ใบหน้าเธอบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ แขกเหรื่อทุกคนกลั้นหายใจ ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว ทุกคนรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง นภัสสรยกเค้กชิ้นใหญ่ขึ้นเหนือศีรษะ แขนของเธอสั่นด้วยอารมณ์ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ปากของเธอบิดเบี้ยวเป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุก แล้วเธอก็ขว้างเค้กใส่หน้าคุณหญิงอย่างแรง ครีมขาวนุ่มกระเด็นไปทั่ว เค้กชนใบหน้าของคุณหญิงอย่างจัง ครีมเลอะเทอะไปทั่วหน้า ผมสวยงามเปื้อนไปด้วยครีมและเศษเค้ก ชุดราตรีสีฟ้าอ่อนเปื้อนรอยขาว เสียงร้องอ้อของแขกเหรื่อดังขึ้น ทุกคนตกใจจนพูดไม่ออก บางคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพ บางคนปิดปากด้วยมือ บางคนถอยหลังด้วยความกลัว แต่คุณหญิงสุธาสินียังคงยืนนิ่ง เธอไม่ได้ร้องไม่ได้กรีด ไม่ได้โกรธหรือสะดุ้งแม้แต่น้อย เธอค่อยๆยกมือขึ้นเช็ดครีมออกจากหน้า เอานิ้วเก็บเศษเค้กออกจากตา และเธอก็มองตรงไปที่นภัสสร ดวงตาของคุณหญิงเย็นชาจนน่ากลัว รอยยิ้มเล็กๆเริ่มปรากฏที่มุมปาก นั่นไม่ใช่รอยยิ้มของความกลัว แต่เป็นรอยยิ้มของผู้ที่รู้บางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งที่นภัสสรไม่รู้ บางสิ่งที่กำลังจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป นภัสสรยังคงยืนหอบหายใจ หน้าอกของเธอขึ้นลงอย่างรวดเร็ว มือของเธอสั่น เธอรอดูว่าคุณหญิงจะทำอย่างไร แต่คุณหญิงกลับไม่ทำอะไรเลย เธอเพียงแค่ยืนนิ่ง มือวางบนท้อง รอยยิ้มนั้นยังคงอยู่ คุณหญิงค่อยๆเปิดปากพูด เสียงของเธอนุ่มนวลแต่แฝงด้วยอำนาจ คุณรู้ไหมว่าลูกในท้องของฉันคือใคร นภัสสรขมวดคิ้ว เธอไม่เข้าใจว่าคุณหญิงหมายความว่าอะไร แน่นอนว่าเป็นลูกของสามีคุณหญิงสิ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้นภัสรโกรธ เพราะคุณหญิงยังคงได้รับความสนใจจากสามี ทั้งๆที่อายุมากแล้ว แต่คุณหญิงกลับส่ายหน้า รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้น นี่ไม่ใช่แค่ลูกของสามีฉัน นี่คือลูกชายคนเดียวของครอบครัวธนกิจวัฒนา ทายาทคนเดียวที่จะได้รับมรดกทั้งหมด นภัสสรตาโต เธอเริ่มเข้าใจแล้ว คุณหญิงพูดต่อ คุณรู้ไหมว่าครอบครัวธนกิจวัฒนาคือใคร พวกเขาเป็นเจ้าของธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ สามีของฉันเป็นเพียงผู้จัดการทั่วไป ทำงานให้กับครอบครัวธนกิจวัฒนา ความจริงก็คือ ฉันคือธิดาคนเดียวของประธานธนกิจวัฒนา ฉันแต่งงานกับสามีเพราะพ่อของฉันต้องการ แต่ทรัพย์สินทั้งหมดยังคงอยู่ในมือของครอบครัวฉัน เสียงกระซิบของแขกเหรื่อดังขึ้นทั่วห้อง ทุกคนเริ่มเข้าใจแล้ว นภัสสรหน้าซีด มือของเธอสั่นมากขึ้น เธอถอยหลังทีละก้าว คุณหญิงเดินเข้าไปใกล้ แม้ว่าหน้าจะเปื้อนเค้ก แต่ท่าทางของเธอยังคงสง่างาม มีอำนาจ น่ากลัว คุณคิดว่าการมาที่นี่และทำแบบนี้จะทำให้ฉันอับอาย คุณคิดว่าคุณจะได้รับความสนใจจากสามีมากขึ้น คุณคิดว่าคุณจะได้ครอบครองทรัพย์สินเหล่านี้ แต่คุณผิดแล้ว คุณไม่รู้ว่าคุณกำลังเล่นกับใคร คุณหญิงหันไปมองแขกเหรื่อทั้งหลาย ทุกคนต่างจับตามองด้วยความตื่นเต้น ในงานวันนี้มีแขกที่สำคัญมาร่วมงาน ทนายความของครอบครัว เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูง นักธุรกิจชั้นนำทั้งหลาย ทุกคนมาร่วมงานเพราะความเคารพต่อครอบครัวธนกิจวัฒนา ไม่ใช่เพราะสามีของคุณหญิง คุณหญิงชี้มือไปที่นภัสสร ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นภัสสรจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาในบ้านของฉันอีกต่อไป นภัสสรจะไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียวจากครอบครัวนี้ และท่านภัสสรยังคงเป็นเมียน้อยของสามีต่อไป สามีของฉันจะถูกไล่ออกจากงานทันที คุณหญิงหันไปมองชายวัยกลางคนที่ยืนอยู่มุมห้อง นั่นคือสามีของเธอ เขายืนนิ่งไม่กล้าเคลื่อนไหว ใบหน้าซีดขาว เหงื่อไหลออกมาตามหน้าผาก เขารู้ดีว่าภรรยาของเขาพูดจริง เธอมีอำนาจที่จะทำทุกอย่างที่พูด คุณหญิงเดินกลับมายืนตรงกลางห้อง แสงไฟระย้าส่องลงมาบนตัวเธอ แม้ว่าหน้าจะเปื้อนเค้ก แต่เธอยังคงดูสง่างาม มีพลัง น่าเกรงขาม เธอวางมือบนท้องอีกครั้ง ลูกในท้องของฉันคือทุกอย่าง ลูกคนนี้จะได้รับมรดกมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท ลูกคนนี้จะเป็นประธานของบริษัทในอนาคต ลูกคนนี้คือทุกอย่างที่คุณไม่มีวันได้ นภัสสรเริ่มร้องไง คุณหญิงสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เธอเดินไปที่โต๊ะข้างๆ หยิบผ้าเช็ดหน้าสีขาวขึ้นมา เช็ดครีมและเศษเค้กออกจากใบหน้าอย่างช้าๆ ทุกคนในห้องยังคงเงียบกริบ บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก นภัสสรยืนสั่นอยู่กับที่ น้ำตาเริ่มไหลออกมาตามแก้ม เธอหันไปมองสามีของคุณหญิง แต่เขาหันหน้าหนี ไม่กล้ามองตาเธอนภัสสรรู้ทันทีว่าเธอแพ้แล้ว คุณหญิงเดินกลับมายืนตรงหน้าภัสสร คราวนี้เธอยกมือขึ้นแตะไหล่ของนภัสสรเบาๆ เสียงของเธอนุ่มนวลลง แต่ยังคงเต็มไปด้วยอำนาจ ฉันเคยเป็นเหมือนคุณตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี สวย เชื่อมั่นในตัวเอง คิดว่าความสวยคือทุกอย่าง แต่ชีวิตสอนฉันว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความสวย อำนาจที่แท้จริงอยู่ที่สติปัญญา การวางแผน และการรู้จักตัวเอง คุณหญิงถอยหลังหนึ่งก้าว เธอหันไปมองแขกเหรื่อทั้งหลาย ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ ฉันขอโทษที่ทำให้ทุกท่านต้องเห็นเหตุการณ์ไม่น่าดูแบบนี้ แต่บางครั้งการสอนบทเรียนก็จำเป็นต้องมีพยาน เธอโบกมือเรียกพนักงาน พนักงานสองคนรีบเดินเข้ามา กรุณาส่งคุณภัสสรออกไป และอย่าให้เธอเข้ามาในอาคารนี้อีก พนักงานทั้งสองพยักหน้า พวกเขาเดินเข้าไปหาภัสสร นภัสสรถอยหลัง เธอส่ายหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่ ฉันจะไปเอง ฉันไม่ต้องการให้ใครมาสัมผัสฉัน นภัสสรเดินผ่านแขกเหรื่อทั้งหลาย ทุกคนถอยให้ทาง ไม่มีใครกล้ามองตาเธอ ส้นรองเท้าของเธอเคาะพื้นดังก้องไปทั่วห้อง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ เมื่อภัสสรเดินออกจากห้องไป ประตูปิดลงอย่างช้าๆ บรรยากาศในห้องเริ่มผ่อนคลาย แขกเหรื่อเริ่มกระซิบคุยกัน บางคนพยักหน้าอย่างเห็นด้วย บางคนส่ายหน้าอย่างสงสาร คุณหญิงเดินไปที่โต๊ะเค้กอีกครั้ง เธอหยิบมีดตัดเค้กขึ้นมา ตัดเค้กชิ้นใหม่อย่างเรียบร้อย วางลงบนจานสวยงาม ตอนนี้เรามาฉลองกันต่อดีกว่า วันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับฉัน ไม่ใช่เพียงแค่วันเกิดของฉัน แต่ยังเป็นวันที่ฉันได้สอนบทเรียนที่สำคัญ แขกเหรื่อทั้งหลายเริ่มปรบมือ เสียงปรบมือดังขึ้นเรื่อยๆ บางคนยกแก้วแชมเปญขึ้น เสียงดนตรีเริ่มบรรเลงอีกครั้ง คุณหญิงเดินไปหาสามีของเธอ เขายังคงยืนนิ่งอยู่กับที่ ใบหน้าซีดขาว เธอยื่นจานเค้กให้เขา กินเค้กสิ วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน สามีของเธอรับจานด้วยมือสั่น เขาพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง ขอบคุณครับ ฉันขอโทษจริงๆ คุณหญิงมองเขาด้วยสายตาเย็นชา ฉันไม่ต้องการคำขอโทษ ฉันต้องการให้คุณจำบทเรียนวันนี้ จำไว้ว่าใครคือคนที่มีอำนาจในครอบครัวนี้ เขาก้มหน้าลง ผมจำได้ครับ ผมจะไม่ทำผิดพลาดอีก คุณหญิงเดินกลับไปยังแขกเหรื่อทั้งหลาย เธอยิ้มอย่างอบอุ่น ท่าทางสง่างามกลับคืนมา ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แขกเหรื่อต่างชื่นชม พวกเขาพูดถึงความแข็งแกร่งของคุณหญิง พูดถึงความฉลาดของเธอ พูดถึงบทเรียนที่ทุกคนได้เห็นในวันนี้ คุณหญิงวางมือบนท้องอีกครั้ง เธอรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของลูกในท้อง รอยยิ้มที่แท้จริงปรากฏบนใบหน้า นี่คือชัยชนะของเธอ ไม่ใช่แค่เหนือนภัสสร แต่เป็นชัยชนะเหนือทุกคนที่มองข้ามเธอ ทุกคนที่คิดว่าผู้หญิงอายุมากไม่มีค่า ทุกคนที่คิดว่าความสวยคือทุกอย่าง งานเลี้ยงดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น ดนตรีบรรเลงไพเราะ แขกเหรื่อพูดคุยหัวเราะ เค้กวันเกิดถูกแจกจ่ายไปทั่ว ทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่ทุกคนในห้องต่างจำบทเรียนวันนี้ พวกเขาจำภาพนภัสสรที่เดินออกไปอย่างพ่ายแพ้ พวกเขาจำคำพูดของคุณหญิงสุธาสินี พวกเขาจำว่าอำนาจที่แท้จริงคืออะไร เมื่องานใกล้จะจบ คุณหญิงยืนอยู่หน้าต่างกว้าง มองออกไปยังเมืองกรุงเทพที่วิบวับด้วยแสงไฟ ท้องฟ้ายามค่ำคืนเต็มไปด้วยดวงดาว ลมเย็นๆพัดเข้ามา เธอรู้สึกสงบ รู้สึกมั่นใจ รู้สึกว่าเธอได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง บางทีชีวิตไม่ได้สอนให้เราอ่อนโยนเสมอไป บางทีเราต้องแข็งแกร่ง ต้องแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเราคือใคร และวันนี้ คุณหญิงสุธาสินีได้ทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้ว เธอหันกลับมามองห้องจัดเลี้ยงอีกครั้ง ทุกคนยังคงสนุกสนาน สามีของเธอยืนอยู่มุมห้องอย่างเงียบๆ เขาไม่กล้ามองหาเมียน้อยอีกต่อไป และคุณหญิงก็รู้ว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ชีวิตของเธอจะสงบสุข ลูกในท้องจะเติบโตอย่างปลอดภัย และไม่มีใครกล้ามาท้าทายอำนาจของเธออีก คืนนั้นจบลงด้วยความสำเร็จ แสงไฟระย้ายังคงส่องประกาย ดนตรียังคงบรรเลง และคุณหญิงสุธาสินียังคงยืนหยัด ด้วยศักดิ์ศรี ด้วยอำนาจ และด้วยชัยชนะที่ไม่มีใครแย่งไปได้ จบ